สวัสดีครับท่านผู้ชม เฮ้ย น้ำลายติดคอ มาพบกับไอเวียอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อกี้ขี้มูกติดคอผมนะ มารับของก่อน เอาละ รับของไปแล้ว ก็อัพให้บูไฟประมาณนั้นนะครับ ไม่มีอะไรจะอัพอะครับ บอกไว้ก่อนเลยไม่มีอะไรจะอัพจริงๆเดี๋ยวมาดูกันว่าบูไฟอัพถึงไหนแล้วนะครับ เสียงเกมนี่ก็ ทุกคนก็น่าจะได้ยินเสียงผมนะ แต่เสียงผมมันค่อยเกินไป หรือว่า อืม ต่อไปก็จะขึ้น สีม่วงแล้วนะครับบอกไว้
あなた不快だから死んで構わないわよ。
อะไร ก็ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ ไอ้สุ่มฟรีนะ มันจะให้ผมมา โอเค สุ่มฟรีหนึ่งรอบไป อะไร
俺の町に。
อ่ะ โอ้โหนึกว่า เอส เอส อาร์ ครับ ผมอยู่กับตัวระดับ R ครับ คราวนี้ผมจะมาสุ่มอุกกาบาตกัน
俺の町に落ちてんじゃねえ。
ไปได้เลย นี่ โอ้ฟ้าล้วนๆไม่ใส่ เอส เอส อาร์ แน่นอนนะครับ ถ้าบูไฟออกมาอีกนี้ก็ก็ดีนะ เพราะว่ามันดีมากเลยนะ
噂の尻尾を掴んでやる。
โอ้ไม่เอาไอ้พวกไก่
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
บูไฟใกล้ขึ้นม่วงแล้วนะครับ มาดูว่าวันแรกผมจะขึ้นม่วงให้เขาได้หรือเปล่านะครับ น่าจะขึ้นไม่ได้ เพราะมันนานเกินไปกว่าที่จะแบบนี้ครับ
噂の尻尾を掴んでやる。
โอ้ดูเสียงพูดมันดิ จะพูดมันแบบ ไม่อยากพูดนะครับ เสียงพูดมันแบบอยากจะพูดเกินไปนะ ครับ ขอเก็บรับของก่อนนะท่านผู้ชม มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า โอเคมี ตัวไปหนึ่ง ไป โอ้โหโอเคทหารบาราไดส์ อืม เลือกว่าจะดีก็ช่างได้ครับยังพอใจ จะเกลือหรือว่าจะ
行くぞ。噂の尻尾を掴んでやる。
จะเกลือหรือว่าจะดีก็ไม่ต้องไปสนใจมัน พวกที่เดินผมขอไม่อัพแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ปัญญาอ่อนแล้วก็ไม่ใช่กันนะครับ นี่ จะได้รับอาวุธโซนเองนะครับ ถ้าได้แล้วจะได้รับไป จะได้รับหนึ่งโทเค็น นะท่านผู้ชม ก็อย่างที่ผมบอก นะว่าเกมนี้มันไม่มีจำกัดนะผม จนกว่ามันจะได้ก็ให้ไปทีละนิด แล้วก็จะมาสุ่มกันเลย ใบเดียวอีกแล้ว ทำไมมีแต่ตัวเหลืองสี่สี่จังวะ อ้อ ไอพวกไก่กาเนี่ยเอามาให้ผมทำไม ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะให้ผมมาทำไม
噂の尻尾。地上人ども、覚悟しろ
โอเคเอานี่มาทำอะไรนี่
だ。
นี่ ราชาใต้ดิน นี่ ราชาใต้ดินผมไปโอเค เท่ มันก็กากเกินไป
俺の頭蓋骨が通常の何倍も分厚くてよかった。
เอ็น มา เราจะมาฟาร์มของให้หมดกันเลยนะครับท่านผู้ชม จะฟาร์มตอนไหนก็ได้นะเรื่องของคุณ ถ้าคุณไม่ชอบผมก็ไปใช้โหมดก็ได้นะ ไม่ต้องมาหาผม มาเล่นมาเล่น เออมาเล่นนะผู้ชม แม่ level up level level up เอา hammerhead มาวางไว้ตรงนี้แล้วท่านผู้ชม มันจะดีที่สุด แต่ผมว่ามีแฮมเบอร์เทียนดีกว่า เพราะมันทำให้ผมไฟได้บล็อกก่อนนะ เพราะฉะนั้น มันจำเป็นนะที่ต้อง ก็เลยเอามือเฮนใส่เลย
正義の自転車乗り、無面ライダー参上。
俺は俺なりに対あなた不快だか。俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。今は目の前の敵に集中だ。
正義の。
เดี๋ยวผมจะเอาอย่าเพิ่งใส่บูมเมียนนะ เดี๋ยวขอโทษนะที่เสียงบูมขาดไปเมื่อกี้ คือพอดีผม เนี่ย รู้ไหมครับไอ้พวกนี้มันจะได้อะไรอันนี้มันจะส่งให้เพื่อนนะ อันที่อันนั้นผมรับไปขอตัวเองนะ เดี๋ยว ผมขอเปิดกล้องผมก่อนนะ แล้วผมขอไปเอานมก่อนนะ นี่กล้อง ก็เปิดไป กล้องกล้องกล้องอยู่ไหน ซึ่งผมต้องตัดตอนนี้ออกนะครับเพราะมันไม่ได้นะครับ นี่แค่นี้ก็เจอหน้าผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเอานมแป๊บนึงนะครับรอผมก่อน เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับผมอัดอยู่หรือยังครับ ถ้าอัดอยู่ก็บอกด้วย เกียร์อัดอยู่นะ นะโอเค ทุกคนอาจจะไม่เห็นหน้าผมแต่ทุกคนก็ได้ยินเสียงผมนะครับ รู้ไหมครับนมมันมีประโยชน์อะไรนะครับ นมมันก็ทำให้สายตาเราดีขึ้น แล้วก็ทำให้ความสูงเราสูงขึ้นนะครับ และนมก็ดีมากด้วยนะครับ ทำให้เราโตง่ายขึ้น ทันทีนะครับผมฝากซื้อนมอันนี้เลยนะดีมาก ทำให้ผมโตไวนะครับผมอะ ทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อด้วยล่ะ มันมีจำกัดลดราคานะ นมอันนี้ดีมาก นมอันนี้ดีมากครับผู้ชม อืมอร่อย นมอันนี้ดีมาก ทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อด้วยล่ะ นมโฟร์โมส อืม ครับท่านผู้ชม
噂の尻尾を掴んで
เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มของก่อนนะ เฮ้ยไปฟาร์มอ่ะ
地上人ども覚悟しろだば。
นี่ เซตามะต่อยไปต่อยอีก ต่อยมาต่อยกลับสิครับ ต่อยกลับสิครับ ต่อยกลับสิครับ อืม แล้วตอนนี้พลังงานผมก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะ รู้รู้จักไหม นมอันนี้มันมีประโยชน์แค่ไหนก็ก็มากเลยนะครับ มากกว่านะครับ